สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ก็ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันในรายการมหานครนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผมบอล RTB ครับ แล้วก็ด้านขวาครับ ผมสราวุธมาสุข ด้านซ้ายบังซาสราวุธเขียวแพรครับ ก็ต้องบอกว่าเราอยู่กับการร่วมกิจกรรมนะครับของโกดนะครับ แล้วก็เราและผลิตภัณฑ์จากอารินะครับ เรามีกิจกรรมครับหมุนวงล้อครับจาก Man of the Match ครับของทั้ง 2 ทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศครับกนิกาแลนด์แอนด์เฮาส์แล้วก็ทางด้านของน้ำปลาร้าตำรวจเชลซีนะครับ นี่ครับมายินดียินดีทั้งสองท่านด้วยครับอ่ะยินดีด้วยนะครับ ก็ <coughs> วันนี้นะครับทุกท่านครับเรามีกิจกรรมนะครับมาหมุนวงล้อนะครับ เกี่ยวกับนักเตะนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตอนนี้ครับ เรามีกิจกรรมนะครับ 10%ครับจากส่วนลดของผลิตภัณฑ์จากอารินะครับในการแข่งขันนะครับ สามารถเดินเข้าไปที่ผลิตภัณฑ์ของอารินะครับ แล้วก็เข้าไปเอาส่วนลดได้ถูกไหมครับอเล็ก
เอาตรงๆ 10%ก็คือแพ้
ถ้าเอาง่ายๆคือว่ามันจะมีทั้งหมด 10%โกดจะได้ผลิตภัณฑ์จากโกดไปนะครับ เป็นมูลค่า 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ของสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ นี่นี่ถ้าได้รูปรองเท้าครับ ท่านจะได้รองเท้าตัวใหม่ล่าสุด ถูกไหมฮะ
X Crazy Fast
โอ้โห X Crazy Fast Adidas ด้วย โอ้โห มูลค่า 8,500 บาทครับ โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ปังชุบดีกว่า one two three อ๋อ no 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 ยุติธรรมยุติธรรม one two three เอ้ย เคยเล่นปังชุบปะเนี่ย อ่านะ อ่ะ โอเคครับ ขอให้โชคดีครับสราวุธมาสุขจากน้องเชลซีตุ๊บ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 เรียบร้อยสราวุธมาสุขครับรับรองเท้าครับอาดิดาส8,500ครับโอ้อาดิดาสเครซิสโอ้ไอ้เหี้ยแล้วบางซาถ้าหมุนได้ได้ด้วย
เป็นอีกทีมหนึ่งใช่ไหม
เป็นอีกทีมหนึ่งบางซาฟังนะ ถ้าหมุนได้ได้ด้วย เอานะ กูปรับเข็มก่อน กูปรับเข็มก่อน พร้อมนะหนึ่งสองสามตึ๊บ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 เนี่ยเฮ้ย VR VR โอ้โหผู้ตัดสินยืนยันชัดเจนครับลูกนี้ไม่เป็นผลครับ เรียบร้อยครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ รับ 10%จากอาลีครับโบนะฮะขอบคุณมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับอเล็กซ์นิดหนึ่งนะฮะอ่ะนู่นเลยนู่นเลย นี่แต่มีของรางวัลนะครับเนี่ยฮะอ่ะเชิญเลยครับเชิญเลย
โล
มิกวิ่งนู่นเลยมิก
อ่ะนักเตะนักกีฬาครับสองทีมครับขอเรียนเชิญครับ